ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสองข้างก็คือร่องแก้มก็คือเนียนมากเมื่อกี้พอหยอดไป2ฟิลเลอร์ก็คือดี แล้วหน้าก็รู้สึกว่าแบบยก เดี๋ยวเรามาอัปเดตว่าแบบอีก1เดือนข้างหน้าแบบผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ก็คือฉีดไปก็คือ happy ร่องแก้มคือดี แล้วก็ Sculptra ก็คือทำให้หน้าแบบดูแน่น สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แป้งอยู่ที่ฟิออร่าคลินิกค่ะ วันนี้นะคะ แป้งจะมาปรับรูปหน้ากับคุณหมอเพชรค่ะ และเพราะอะไรแป้งถึงเลือกคลินิกนี้ก็เพราะว่ามีรุ่นน้องคนสนิทซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเล่ามาว่าคุณหมอเพชรเนี่ยเป็นอาจารย์ของอาจารย์แพทย์อีกเลเวลหนึ่งที่แบบเก่งเรื่องการปรับรูปหน้าการฉีดฟิลเลอร์ที่สุดในสมุทรสาคร เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจอคุณหมอกันแล้วเราก็จะปรึกษากันว่าหน้าอย่างแป้งเนี่ยควรจะทำอะไรบ้างนะคะ
ในความไม่กระชับของใบหน้าครับเราสามารถเสริมเพิ่มเติมด้วย Sculptra นะครับเราสามารถแก้ไขเรื่องความตอบของใบหน้า ความหย่อนคล้อยของผิวหนัง สามารถทำให้ผิวหน้านั้นดูอวบอิ่ม แล้วก็มีความกระชับแน่นมากขึ้นได้ครับผม แล้วก็ในส่วนของร่องบริเวณร่องแก้มนะครับทั้งสองข้าง ผมสามารถเติมฟิลเลอร์ครับทำให้ตรงบริเวณร่องแก้มเนี่ยดูเต็มขึ้นมา สามารถทำควบคู่กับ Sculptra ได้นะครับทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีมากกว่าเดิมครับ Sculptra เติมเพื่อยกกระชับใบหน้าทำให้ใบหน้านั้นเต็มขึ้น แล้วก็ดูยกขึ้น ตัวฟิลเลอร์นะครับก็แก้ไขส่วนที่พร่องหายไปนั่นก็คือส่วนของร่องแก้มครับสังเกตได้ว่าร่องแก้มสองข้างนะครับความลึกแตกต่างกันชัดเจนนะครับและใบหน้าทั้งสองข้างดูยกแตกต่างกันชัดเจนเช่นกันครับข้าง
happy ค่ะก็คือเห็นว่าแบบร่องแก้มหายไปเลย
สวยมาก
ส่วนหน้าอันนี้ก็ดูเต็มขึ้นดูยกขึ้น
ครับผม
คือมันไม่ได้เจ็บแบบทนไม่ได้
อยู่ในระดับทนได้พร้อมที่จะไปต่ออีกข้างหนึ่ง
ใช่ค่ะ ไปค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสองข้างก็คือร่องแก้มก็คือเนียนมากเมื่อกี้พอหยอดไป2ฟิลเลอร์ก็คือดี แล้วหน้าก็รู้สึกว่าแบบยก เดี๋ยวเรามาอัปเดตว่าแบบอีก1เดือนข้างหน้าแบบผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ก็คือฉีดไปก็คือ happy ร่องแก้มคือดี แล้วก็ Sculptra ก็คือทำให้หน้าแบบดูแน่น ก็ใครที่สนใจอยากจะฉีด Sculptra หรือว่าปรับรูปหน้าฉีดฟิลเลอร์เนี่ยก็ขอเชิญที่ฟิออร่าได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องฉีดกับคุณหมอเพชรนะคะ คุณหมอเพชรมือเบาแล้วก็คือเป็นอาจารย์หมอด้วยนะคะ ก็คือแนะนำ